สังเกตผู้ชายวิ่งหนีสุดชีวิต แต่จู่ๆก็มีคนปรากฏตัวต่อหน้าฉัน ตกใจจนตัวเสือสั่น รีบเบรก ลีเออร์เฟงคุณ คุณไม่พูดถึงศิลปะการต่อสู้ ยกโทษให้ลูกชายสำหรับเรื่องของพ่อ กำลังชดเชยให้คุณ ความรักของพ่อที่คุณไม่ได้รับมาตั้งแต่เด็ก แฟนบางคนบอกว่าสองตอนแรกไม่เร็วพอ ชุดนี้จะแสดงความเร็วของฉันให้คุณดู กลางดึก บังคับกับพ่อ กุ้งที่ออกกำลังกายหลังอาหาร เขาวิ่งออกจากห้องแก้นลือจับก้นของเขา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลีเออร์ข้างหลังเขาหอบ หมดอารมณ์นั่งลงกับพื้น เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่าการเรียกเจ้านายเป็นงานที่แข็งแกร่ง วันที่ห้าของเดือนจันทรคติที่ห้าในปีที่สองของเจิ้งกวน ไม่เสียใจที่คนทรยศถูกรัฐบาลทำร้าย เพื่อประโยชน์ของรู้เนื่องจากพิธีตรวจสอบห้องเจ้าสาวในลานอื่นนนอกเหนือจากพระราชวัง สิ่งที่มีค่าในราชวงศ์ถัง การประดิษฐ์ตัวอักษรและภาพวาดเต็มรูปแบบ อัญมณีปลาทอง ถนนหลิววี่ แค่ตอนลงไปนอน Shadow Assassin ทำตามที่เขาสั่ง ไปที่สนามแข่งในลานอื่น เริ่มสร้างเตาเผา อีกไม่กี่วันฉันก็ไม่รู้จักฝ่าบาทลีเออ เป็นเพราะตีลูกชาย อายในใจ บอกในศาลว่าอยากจอง เขาได้รับแต่งตั้งให้เป็นราชาแห่งจู เนื่องจากรัฐมนตรีเงียบอย่างน่าประหลาดใจ ดังนั้นการแต่งตั้งให้เป็นนักบุญของกุ้งจึงเป็นพระราชกฤษฎีกาของราชาแห่งชู ได้รับการตรวจสอบทีละชั้น ส่งถึงหน้ากุ้งอย่างอธิบายไม่ถูก เสี่ยวหวางขอบคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสำหรับความกรุณาของคุณ ไอเด็กเวรมึงเรียกใครว่าไอเด็กเวร ฉันควรจะฆ่าคนที่มีมารยาทในแม่น้ำ พ่อว่าไงนะ ฉันเรียนมารยาทตั้งแต่เมื่อไหร่ สิ่งที่คุณพูดขอบคุณ มีเพียงซาบุโรจากแก๊งต่างชาติเท่านั้นที่จะพูดอย่างนั้น พ่อฉันทำได้ เด็กเหม็นออกไปจากที่นี่ พ่อไม่มีเวลาคุยกับคุณไม่ จากนั้นฉันก็ไป ไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็ว สายกุ้งที่เพิ่มขึ้นเป็นราชาแห่งชูในวันหนึ่ง ก่อนที่ลีเออจะตื่นแต่เช้า แล้วรีบพาไป ออกจากวังของพระองค์ ตามธรรมเนียม วันนี้คุณจะไปศาล ยอมรับราคาศาลของบ้ากวน การประชุมผายลม ไม่ไป การต่อสู้ครั้งก่อนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รับการชำระล่วงหน้า องค์ชายรอง ไปเรียกลีฮวายเหรินให้ฉัน ให้เขามาหาฉันที่ประตู ใช้มันเป็นทาสเก่าไปเลย พี่เจียคุณโดดเรียนอีกแล้ว ไม่ใช่แค่ฉันโดดเรียน วันนี้คุณต้องหนีไปด้วย มากับฉันขึ้นรถมีกุญแจให้คุณ ถ้าคุณกล้าที่จะวิ่ง ฉันจะบอกซูโมทันที คุณเด็กเพื่อเปรียบเทียบขนาดของนกกับเขา อยากแอบดูเขาอาบน้ำ และมันก็เกิดขึ้นกับลูกพี่ลูกน้องของใครบางคน ในที่สุดลีฮวายแรนก็มีการต่อสู้ใหม่ หลังจากชั่งน้ำหนักพลังที่หลอกหลอนเมืองแล้ว โดนบังคับขึ้นเรือโจรน่ากลัว บราเดอร์เชียไม่ว่าคุณต้องการให้ฉันทำอะไรต่อไป พี่ชายจะผ่านไฟและน้ำเพื่อคุณในครั้งนี้ ไม่ผ่านไฟและน้ำเพื่อคุณทุกครั้ง ดังนั้นโปรดให้โอกาสฉันครั้งแล้วครั้งเล่า แต่อย่าเล่นให้พี่ตายสักที คุณวางใจได้ว่าครั้งนี้ฉันอยากให้คุณทำอะไร เป็นสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุด มันจะไม่ทำให้คุณลำบากใจจริงๆเหรอ จะไม่เป็นการรื้อฟื้นความรุ่งโรจน์ของพลเรือเอกทยอนเซ นำพี่น้องมาเปลี่ยนประตูซวนวูอีกครั้ง เหมือนอะไร คุณสามารถเปลี่ยนการแสดงออกของคุณ ก่อนเกิดปัญหาทุกครั้ง คุณแค่มองความตายเหมือนอยู่บ้าน จะจำจริงๆ พ่อของฉันไม่ได้ตีฉันเป็นเวลาสามวันในปีนี้ มันเป็นความรู้สึกที่ดี โอกาสจะมาถึงหลังจากวันนี้ ลาวลี่เมื่อคืนทหารดูไหม ทำให้เช้านี้คุณสวยกว่า มีเพศสัมพันธ์กับคุณ ฉันไม่ต้องการให้ลูกชายของคุณจำมันได้ เรื่องนี้ชายชราใส่ใจทำเอง ห้าห้าต่อต่อ น่าเสียดายที่ลีเจากองที่กำลังยิ้มอย่างมีความสุขในขณะนี้ จะเสียใจในไม่ช้า เมื่อวัวให้กำเนิดบาเลียชั่วร้ายเป็นการส่วนตัว พี่ชายเชียร์คุณดึงฉันมาที่นี่เพื่ออะไร ฉันโทรหาคุณที่นี่วันนี้เพื่อให้คุณเสียเงิน พี่ชายเชียร์คุณกำลังทำอะไร ฉันต้องการให้คุณช่วยฉันส่งออกวรรณกรรมและศิลปะนี้ อะไรนี่คือ ฉันบอกว่าพี่ชายคุณได้ปล้นการปกป้องส่วนตัวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คุณต้องเล่นสิ่งนี้ต่อไป เอาพูดที่ต้องการทำหรือไม่สามารถทำได้ ถ้าฉันบังคับห้องส่วนตัวจริงๆ ฉันไม่กล้าถ้าคุณให้ความกล้าหาญแก่ฉัน ฉันจะบอกว่ามันไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นฉันก็เชื่ออย่างแน่นอน ไม่ต้องห่วงพี่เจียไม่ต้องทำตามที่พี่ไว้ใจ อืมคุณแค่พูด สิ่งนี้ ซื้อจากพ่อค้าทะเลสาบคู่หนึ่งที่เพิ่งมาถึงต้าถัง คนอื่นไม่รู้ ฉันจะไม่รอคุณที่นี่ หลังจากที่คุณทำถ้วยคู่นี้หาย แค่กลับบ้าน หลังจากรู้จักภูเขาหินไม่กี่แห่ง ลี่ฮวายเรนโอเวิร์ด ออกมาจากตึกธุรกิจ ตามด้วยชายวัยกลางคนที่ยิ้มแย้ม วนเรื่องสั้น ลีเจ้าลองจุน คุณวางใจได้ว่าเงินส่วนเกิน คนร้ายต้องส่งคนไปส่งที่บ้านโดยเร็วที่สุด แค่คุณแน่ใจค่ะ คุณซื้อมันจากฮูแชงในชีวิตนี้ แน่นอน ฉันไม่รู้ว่าลีเจ้าลังจันแฟงไม่สะดวกที่จะแจ้งให้เราทราบ ตอนนี้ฮัวฮูมอนเทนอยู่ที่ไหน ไม่สะดวกที่ฉันจะพูดลาวจาง คุณไม่ได้ราคาถูกและขายดี คุณสามารถรับการรั่วไหล นั่นคือโชคดี โอเค ไม่ต้องส่งแล้ว นายน้อยไปช้อปปิ้งอีกครั้ง โดยวิธีการ ฉันเตือนคุณว่าถ้าคุณกล้าส่งคนตามฉันมา ถูกค้นพบโดยฉัน นายน้อยลืออาคารพระจันทร์ประหลาดของคุณ ไม่กล้า ไม่กล้า ไม่ต้องกังวลเจ้าลองจูน คุณแค่ยืมความกล้าหาญหนึ่งหมื่นเล็กน้อย เด็กน้อยไม่กล้ารู้กรานวังเหอเจียน ดีกว่าเป็น พยาบาล พยาบาลจะมีแก้วที่สวยงามเช่นนี้ได้อย่างไร อุปกรณ์ สามารถขายราคาถูกให้กับบุตรสุรุ่ยสุร่ายที่ไม่ได้ใช้งาน บ้า วันนี้เป็นวันที่ดีที่จะไปหลุมฝังศพ ทำสิ่งต่างๆเสร็จแล้ว ฉันบอกว่าพี่ชายตาบอด คุณช่วยหยุดทำให้ตกใจได้ไหม ใครทำให้คุณกลัว บราเดอร์เชียร์ฉันต้องคุยกับคุณเรื่องธุรกิจ แก้วแก้วคู่นั้น มูลค่าโดยประมาณที่กำหนดโดยอาคารธุรกิจคือ สามหมื่น เฮกซแกรม ฉันแพ้ หนึ่งห มื่นแปดพันหกร้อยเฮกซแกรมในห้องพนัน ฉันจะให้ส่วนที่เหลือกับคุณเมื่อไหร่ ลืมเงินนั้นไปซะ แม้ว่ามันจะเป็นงานหนักของฉันก็ตาม เพียงแค่กลัวจะต้องโดนลุงลีฟันสักสองสามที แต่คุณจำได้ คุณกัดฉันจนตายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้วยแก้วนี้เป็นของคุณ ซื้อโดยพ่อค้าทะเลสาบ ทำเรื่องไร้สาระ เล่นยังไงก็แล้วแต่คุณ บราเดอร์เชียร์ฉันจะช่วยคุณจัดการเรื่องนี้ เดาไม่สำคัญมากนัก เพียงแค่ คุณแน่ใจหรือว่าถ้วยนี้ไม่ได้มาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตัวเตี้ยเธอใจเป็นหมื่น บ้านพ่อของฉันเมื่อฉันไม่ชอบ โอเค ฉันต้องไปแล้ว จำไว้ วันนี้ฉันจะชวนคุณไปเล่นที่ลานนอกเมือง แต่คุณอยู่ไกลเกินไป ให้ฉันวางคุณลงเมื่อฉันผ่านอาคารธุรกิจ หลังจากที่ฉันกลับมาจากนอกเมือง ฉันพูดกับคุณสองสามคำที่ประตูวัง กระต่ายกล้าที่จะหนีจากลมแม้ในวันที่มีขม คุณต้องไปสวรรค์ ให้ฉันที่ปลายด้านนั้น ฉันจะทำใบรับรองเสร็จเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะกลับไปนอนพี่รอง แปดเกรซหยิบมันขึ้นมา เติร์กยังต้องสู้ แต่ตอนนี้เราดึงมือออกไม่ได้จริงๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวกเติร์กไม่ได้มีช่วงเวลาที่ดีในช่วงสองปีที่ผ่านมา ฤดูหนาวปีที่แล้ว หิมะตกหนักหลายครั้งในจิงไมเทอร์คิก แช่แข็งวัวและแกะที่ประจบสอพอจำนวนมากจนตาย ฉันเดียเกาเอ็นพวกเติร์กเหล่านี้ ถ้าจินคีมีความคิดที่จะปล้นสะดม ก็ตี พันธมิตรว่าชุยดั้งเดิมนั้นไร้ยางอาย อยากมาที่นี่อีกครั้งเพื่อรับลมฤดูใบไม้ร่วง ฉันจะกลับไปได้อย่างไร ต่อหน้าฝ่าบาทเราต่อต้านภาพลามกอนาจารในประเทศ นานภัยพิบัติยังไม่ได้ดำเนินการ ไม่ต้องพูดถึงนักรบทางเหนือหลังฤดูใบไม้ร่วง รัฐมนตรีคนหนึ่งมองไปที่พวกเตอ เรายังต้องทนอีกสักพัก รอให้เรามีอาหารและหญ้ามากมาย เมื่อคุณโบกมือไปทางเหนือ ทำลายมันอย่างสมบูรณ์ ตู้เขเวยพูดถูก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจักรพรรดิหูแห่งราชวงศ์ฮั่นก็ผ่านเวินจินเช่นกัน เงินเดือนโกหกของสองราชวงศ์ ลองใช้ความกล้าที่จะปล่อยมันไป ฝ่าบาทไม่ว่าเราจะส่งทหารเมื่อไหร่ รัฐมนตรีต้องเป็นผู้บุกเบิก ต่อสู้กับการต่อสู้ครั้งนี้เพื่อคุณ เช่นยีโปรต่อสู้ อยากเป็นผู้บุกเบิก ชั่วขณะหนึ่ง ร้านค้าเต็มไปด้วยชีวิตของนายพลที่ขอการต่อสู้ จุดจบของคุณ ไม่ไกลนักฝ่าบาทเหลียวอารมณ์ดี เมื่อคุณพร้อมพร้อมที่จะเอาใจเตียงและครอบครองวูเจียงแมน เจ้าหญิงชางเลอที่ถูกพาออกจากห้องโถงก่อนหน้านี้ เหลือบมองทั้งสองนั่งโยององอยู่ที่มุมห้อง ไม่เชื่อ พี่ชายคนที่สองไม่สามารถหิวได้
คุณกล้าที่จะเชื่อว่ามีคนกล้าที่จะติดตามสิ่งมีชีวิตเครื่องจักรฐานที่แข็งแกร่งที่สุดในศตวรรษที่เจ็ดไม่เพียงแต่ไม่เป็นอันตราย ยังกวนตีนอยู่หน้าร้าน เลี่ยเฟงคุณไม่พูดถึงศิลปะการต่อสู้แต่คุณไว้ชีวิตคนและจับฉัน พี่ชายคนที่สองพี่ชายคนที่สามและน้องชายคนที่สี่ระวังมีการซุ่มโจมตี จำนวนหนึ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไป พี่ใหญ่ทนไม่ไหวแล้วจริงๆพี่ชายคนที่สองคราวนี้คุณทำให้พ่อโกรธจริงๆฉันได้ยินมาว่าวันนี้อยู่ในห้องพิจารณาคดีตู้เคอเวยและตู้เคอเกือบจะดูพ่อของพวกเขาเป็นตะแกรง สวัสดีเรื่องใหญ่อะไรพูดถึงเรื่องนี้ในอนาคตในหนังสือประวัติศาสตร์เล่มนั้นดื้อคือกู เป็นรัฐมนตรีสองคนที่พูดจาไม่ดีเป็นพ่อของเราที่อ่อนน้อมถ่อมตนและถ่อมตนพี่รองห้าร้อยห้าสิบห้าเด็กดีกล้าดียังไงมากินความอัปยศของครอบครัว พี่รองพี่ไม่ได้บอกว่าไม่ให้กิน พี่ใหญ่พี่รองนางน้อยทันใดนั้นฉันก็พบสิ่งที่น่าสนใจมาก ทำไมคุณถึงอยู่ในตอนเช้า มีคนวิ่งเข้าไปหาพ่อของเราที่พิงกำแพงและออกมาไม่ใช่ว่าคุณไม่พบไม่มีใครในครอบครัวของเราที่ชอบทานมังสวิรัติเนื้อสัตว์ทั้งหมด คุณคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่ฉันชอบเนื้อสัตว์เสมอ ลูกชายของฉันจึงไม่ใช่มังสวิรัติ ฉันมีอาการประสาทหลอนในการได้ยินหรือไม่ ฉันจะได้ยินเสียงของสุภาพบุรุษที่เป็นลมของเราได้อย่างไร พี่ชายคนที่สอง พ่อของเราดื่มมาก ผมรับผิดชอบหลังหัก คุณพาน้องชายสองคนไปก่อนพี่ชายคนที่สองฉันจะไปกับคุณหลังจากที่คุณทำร้าย ออกไปจากที่นี่พี่ชายคนที่สองคุณยิงสองหน้า สูบก็สูบ จักรพรรดินี ในที่สุดการปรากฏตัวของจักรพรรดินีช้างซุนถือได้ว่าเป็นการยุติสงครามครั้งนี้ แม้ว่าหลายคนจะเป็นจักรพรรดินีช้างซุน วังไทยจิตที่ทิ้งไว้กับภูของเขาแต่อย่างไรก็ตามลี่ยังคงเผชิญหน้ากันมากคาดเข็มขัดอีกครั้ง คุณไม่มาที่นี่ แม่ลูกรู้ผิด คุณหยุดตี คุณไม่ต้องยกมือขึ้น แม่ที่ถ้าจริงคุณดีที่สุด มึงไม่ตูด ทำไมคุณถึงมีความคิดเกี่ยวกับตูดของฉัน เตี้ยงอย่างรู้ว่าคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อล้างพันธนาการ แต่ไม่ว่าโอกาสจะใหญ่แค่ไหน ยังจะมาพูด กดอย่าทำให้พ่อของคุณอับอาย คุณลูกค้าวางใจได้ค่ะ ฉันจะพยายามให้ความสนใจมากขึ้นในอนาคต พยายามอย่าพลาด โอเค คุณไปข้างหน้า พี่สาวของคุณยังรอคุณอยู่นอกร้าน พี่ลองคุย คุยแล้วคือใจดี พี่ชายคนที่สองรู้ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณเรียกแม่ราชินี พี่ชายคนที่สองคาดว่าเขาจะต้องนอนบนเตียงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เฮ้เฮ้ช้างเลอรู้ พี่ชายคนที่สองเข้าใจฉัน เหมือนยังมีคนลง พี่กุ้งเคยได้ยินเรื่องคืนคนด้วย ทำไมเขาถึงกล้าโดดเรียนเหมือนฉัน ได้ยินว่าผู้ชายคนนี้ ฉันหยิบร้อยลั่วครั้งใหญ่จากพ่อค้าริมทะเลสาบเมื่อไม่กี่วันก่อน ได้ถ้วยแก้วสไตล์ตะวันตกมาคู่หนึ่ง แต่ฉันไม่ได้คาดหวัง ผู้ชายคนนี้ทำถ้วยคู่นี้หายไปกับคาสิโนจริงๆ ราคาที่นั่งห้องพนันสามหมื่นหยวน ไอ้นี่มันตายจริงๆ เป็นเรื่องจริงที่คนโง่จะมีโชคดี โอ้ยไม่ดีเลยฉันดูแลน้องคนที่สองของฉันดีมาก น้องชายของฉันถูกกักบริเวณ พี่ใหญ่กับจินซูมีอะไรต่างกันไหม ฉันติดตามผู้เชี่ยวชาญไม่กี่คนตลอดทั้งวันเพื่อเรียนรู้คลาสสิกสี่ประการและคลาสสิกห้าประการ เขาจะเรียนรู้เรื่องนี้ได้อย่างไรในวัยนี้ ไม่รอจนกว่าภัยพิบัติสีเหลืองจะคลี่คลาย ฉันต้องพาน้องชายไปเล่นข้างนอก ไม่เช่นนั้นพี่ใหญ่จะล่มจม ไม่ใช่ว่าฉันจะอยู่ในตำแหน่งสูงสุดเหรอ ฉันอุทิศตนให้กับราชวงศ์ถังอย่างแท้จริง ตายแล้วอ่ะ พี่ชายคนที่สองไร้อย่างอาย ในเวลาเดียวกัน ฉันต้องการเห็นสจวตของคุณ แขกรับเชิญคนนี้ กล้าถามว่ามีคำสั่งอะไร แก้วที่คุณต้องการฉันมีเยอะมาก สามวันต่อมาฉันจะมาแจ้งสถานที่ประมูลให้คุณทราบ คุณเตรียมเงินไว้ล่วงหน้า นี่คือพิธีประชุม เพื่อนขายถ้วยแก้วให้ฉัน แต่ลูกชายคนเล็กของคฤหาสน์ของเจ้าชายเหอเจียน เขาซื้อมาจากทะเลสาบ แต่ฉันคิดว่าคุณควรเป็นคนแทม คุณสามารถทำได้ ทำไม่ได้ ฉันจะหาบ้านอื่น อย่างไรก็ตามในการประมูลในอนาคต เจ้านายของฉันไม่ได้แค่มองหาครอบครัวของคุณ โอ้ เพียงเพราะคุณกล้าขู่ฉันไทหยวนหวาง พวกคุณเอาจริงเอาจังเกินไปหรือเปล่า คุณคิดว่าตัวเองเป็นคนจริงๆเหรอ เรื่องของลิวลี่ ฉันไม่คิดว่ามันจะลำบากขนาดนี้ เจ้านายของคุณสามารถใส่สิ่งเหล่านี้ได้ บรรจุและขายให้เรา แต่ราคานี้ใช่ไหมคะ มันได้กลายเป็นสิ่งที่ครอบครัววันต้องการ คุยสนุกได้ไหม รอสักครู่ต้นกำเนิดคืออะไร ไม่เป็นไรที่จะบอกคุณ เจ้านายเก่าของฉัน ในหมู่บ้านวากังและฮีโร่อีกสี่สิบห้าคน เสียดายเจ้าของเก่าอยู่ผิดทีม ตอนนี้เหลือเพียงการปรับใช้ของเรา ปกป้องเลือดของเขา เพื่อประโยชน์นี้ นั้นฉันจะทำให้มันชัดเจนขึ้น ครั้งนี้เราได้รับคำสั่งให้ออกไป สำหรับภัยพิบัติสีเหลืองกว้างทรงนี้ ราชาผู้โง่เขลาของลี่ที่เหม็นตั้งแต่เขาขึ้นสู่อำนาจ โลกทั้งใบจะมีวันที่ดีไม่กี่วัน ฉันไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร ฉันต้องการอาหาร อาหารเยอะมาก ดังนั้นสิ่งที่พวกเขาพูดคือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาทั้งหมดจะอยู่ในราคาที่เหมาะสม ซื้อแก้วชุดนี้ ใช่พี่ชายดูแฮป เรื่องใหญ่ไม่ดี คุณถอยออกมาก่อนนะคะ ลี่กีมินโกรธในร้าน อนุสรณ์สถานการสำรวจเดิมกระจัดกระจายไปทั่ว ฉันเห็นผมของนี้แทงเขียนยุ่งเหยิง ดาบในมือของเขาชี้ตรงไปที่ลี่กีมิน แน่สิคุณกำลังพยายามจะพูด วังตะวันออกของพ่อถูกฟ้าผ่า ไม่ใช่ความผิด ผิดทำไมต้องบังคับเออเฉิน มันไม่ใช่แค่สายฟ้าเหรอ เรื่องใหญ่แค่ไหน น้องชายคนที่สองกี่โมงแล้วยังพูดเล่นอยู่อีกเหรอ แล้วทำไง ฉันไม่สามารถขึ้นไปเอาชนะพี่ใหญ่ได้เช่นกัน ไปไหม ไปขอพี่บิ๊ก ใช่พี่ชายคนที่สองฉันจะไปกับคุณ คุณลงโทษคุณเป็นเวลาเจ็ดวัน ถ้าไม่มีเรื่อง เคารพตัวเอง ลิ้นจี่ขนาดใหญ่ของปูของเขา ไอสารเลวนั่นพูดกับกษัตริย์ที่ใจอ่อน นี่คือการฆ่าพี่ชายที่ดีของฉัน พี่ชายคนที่สอง เรากำลังมองหาพี่ชายคนที่สอง มันจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดสำหรับเขาที่จะช่วยพี่ใหญ่หรือไม่ จะไม่พอใจส่งไปทางทิศตะวันตก ให้ฉันดูว่าเติ้งเก่าพูดพลอยต่อ ตั้งใจจะใส่ร้ายพี่ชายของฉัน ฝ่าบาทไปกันเถอะ ฉันไม่เห็นว่าหลอดลิงหูยังคงส่งออกอย่างบ้าคลั่ง มันขึ้นอยู่กับพี่ชายของฉันที่จะถูกฟ้าผ่า นี่คือสิ่งเก่า ฝ่าบาทโปรดฟังคำแนะนำของรัฐมนตรีคนเก่า ให้เจ้าชายไปที่วัดเทมเยลเพื่ออธิษฐานขอพร คุณขอให้เจ้าชายไปที่วัดเทมเยลเพื่ออธิษฐานขอพร ขอพระเจ้า แล้วฉันถามคุณในสายพระเนตรของพระเจ้า ในสายตาของคุณ ฉันอยู่ภายใต้โลกนี้ ฝ่าบาทท่านตีความความหมายของรัฐมนตรีผิดไป รัฐมนตรี ลิงผู้พบรักใส่ร้ายพี่ชายของฉัน วันนี้ฉันต้องฆ่าคุณ กลัวเด็กและแข็งแรง เมื่อกุ้งอยู่หน้าหยุนชาง เมื่อเขาแสดงกำปั้นขนาดเท่ากระสอบทรายของเขาเยาถามปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ที่มีการแสดงโลดโผน ยกหัวขึ้นใส่กุ้งเข้าไปในห้องโถง ฝ่าบาทไม่สามารถตำหนิทาสเก่าได้จริงๆ ราชาแห่งทูกำลังจะใช้กำลัง ทาสเก่าทำได้เพียงยอมแพ้ อ่ะ สิ่งเก่า คุณบอกว่าวังตะวันออกถูกฟ้าผ่าโดยพี่ชายคนโตของฉัน แล้ววันนี้คุณก็ประสบภัยพิบัติกระทันหัน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณถูกกษัตริย์องค์นี้ทุบตี อยากให้บอก คุณเติงรีบเช่าบ้านและกลับบ้าน ฉันก็คิดเหมือนกัน สาเหตุหลักคือตอนนี้บ้านเช่าไม่ง่าย อยากเช่าแนะนำห้าสิบแปดเหมือนกัน เมืองหาเจ้าของบ้านเช่าโดยตรง ถ้าเช่าก็ซ่อมได้ฟรี ฉันเห็นอพาร์ตเมนต์ที่มีตราสินค้าอยู่ด้านบน มีบ้านจริงให้เช่าและให้เช่ามากมาย แน่นอน และยังสามารถวิดีโอหาห้อง ห้องจริงดูได้ ช่วยฉันได้มาก และถ้าจะซื้อบ้านมือสองแนะนำให้ดูห้าสิบแปดเวียคุณสามารถเลือกเวียออนไลน์เพื่อดูบ้านซึ่งสะดวกมาก ทุกอย่างสามารถเป็นห้าสิบแปดค่ำกุ้งไอสารเลวหยุดไม่ได้ สู้จอหน้ากุ้ง ไม่ปกติคุณไม่โทรหาตัวเลขเหรอ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอับอายมาก รัฐมนตรีคนเก่าต้องการฟ้องชายชรา คนธรรมดาที่ไร้ความสามารถอย่างคุณ บอกเจ้านายของคุณ เสียอาหารราชสำนักจังหวัด พ่อของคุณชายชราคนนี้ใช้นิ้วหวีของฉัน คุณเป็นคนนอกกฎหมาย ฉันได้ยินมาว่าคุณไร้กฎหมายเกินไป โดยไม่มีชายชรา ห้าห้าได้โปรดฝ่าบาทเป็นเจ้านายของรัฐมนตรีคนเก่า มาเลยโยนตัวเลขนี้ลงในวัดซังสิน ไม่มีคำสั่งของฉัน ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ปล่อยเขาออกไป แค่ชายชราคนนี้รอให้ฉันออกจากวัดจงเจิง ขอให้มั่นคงอีกครั้งฝ่าบาท พรุ่งนี้ฉันจะให้เจ้าชายไปที่เทมเฮลเพื่อสวดมนต์ที่ล็อบบี้ ความตั้งใจที่ดีของไอ้เก่งฉันเข้าใจ แต่ความตั้งใจที่ดีของฉันก็หวังว่าไอ้กิจจะเข้าใจ พิธีอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านหลอดทรงเสร็จได้มอบผู้มาใหม่ สดคือใคร เป็นคนรับใช้ของราชาแห่งชู อืม อืม อาหารที่ดีและอาหารที่ดีเพื่อสร้างความบันเทิงให้เขา ตราบใดที่เด็กคนนี้ไม่ออกจากวัดซังเสริม สิ่งที่เขาทำขึ้นอยู่กับเขา ท่านหลอดนี้เป็นของคุณเอง จะนำเจ้าชายลี่จานเดืองอย่างกระทันหัน และลูกทั้งเจ็ดของพีวานอีบอนหนึ่งหนึ่ง ตีมันน้อยที่คุกเข่าขอความเมตตา พี่ชายคนที่สอง พี่ลอง คราวนี้เป็นที่ใหญ่ที่ทำร้ายคุณเดาสิว่ามันใหญ่แค่ไหน ฉางเลอโอเคไหม เด็กหญิงตัวเล็กๆมักจะรู้สึกว่าเธอทำร้ายพ่อของคุณ และเนื่องจากการล่วงละเมิดของข้าราชบริพาร เดี๋ยวก่อนพี่ชายคุณบอกว่ารัฐมนตรีกำลังยุ่งอยู่ อะไรคือเคล็ดลับการแต่งงานของจิ้งจอกเฒ่า ไม่ใช่ท่านหลิงหู มันคือเพทอปเพเยหนึ่ง ฉันไม่ได้จ้างเขา เป็นไปได้ไหมที่ฉันพาฟังว่าหนึ่งได้ไปด้วย หลี่ยังพวกเขาดื่มไวน์กระดูกเสือของเขาในการศึกษาของเพเก้าแยม ถูกค้นพบโดยเขา ไม่ควรนะคะ คุณไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณทำ ฉันจำได้ เราทุกคนดื่มไวน์เล็กน้อยในเวลานั้น แต่งงานกับเขาและบอกว่าคุณปู่จะทุบตีเขาให้ตายถ้าเขารู้ สิ่งที่เราบันทึกไว้เมื่อเราเห็นเขาน่าสงสาร แค่คิดหาวิธีเติมขวดไว้ คุณเติมได้อย่างไร เราถือขวดไว้ พบห้องว่างที่ไม่มีใครอยู่รอบๆ ในที่สุดฉันก็เพิ่มบิวแทมผ่าเข้าไปอย่างเงียบต่อ แต่เขาจะไม่ตานี เพียงเพราะขวดไวน์มากับการเคลื่อนไหวนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการลงทุนในเมืองเพื่อพ่อ เป็นเวลาสองปีครึ่งแล้วที่ปู่ของจักรพรรดิราชสมบัติ กลุ่มผู้พิทักษ์เก่าของเขาเอซิลแฮบพ่อมองไม่เห็นมานานแล้ว และเคดังแค่ต้องการใช้ประโยชน์จากธุรกิจของคุณ ล้างส่วนหนึ่งของพ่อ นี่คือใบรับรองการลงคะแนนของพี่ปั๊ม พี่สายการวิเคราะห์ของคุณสมเหตุสมผล เพียงแค่พระราชบิดาจะไม่มีวันรับรถคันแรกของสหาย สิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่ชายคนที่สองในวันนั้น พี่ใหญ่ยังไม่ได้ขอบคุณ ลิงเงาขโมยเก่า สมควรโดนจริงๆ เรากับใคร พี่ใหญ่ โทรหาฉันถ้าคุณไม่เก่งในอนาคต ฉันบอกให้พวกเขารู้ว่าทำไมดอกไม้ถึงแดง ห้าร้อยห้าสิบห้า มึงมีพี่ชาย ชีวิตนี้จะไม่มีวันเป็นลบ อยู่ดีๆก็นึกขึ้นได้ว่าปู่คนนี้จะสบายดีในอนาคต แนนเฝงร่วมเพศ พี่ชายคนที่สองและพี่ชายคนโตออกไปก่อน ไว้เจอกันวันอื่นนะ อย่างไรก็ตามแวร์แรบิสส่งข้อความถึงคุณ คราวนี้เขาต่อต้าน แต่ครั้งต่อไปเขาไม่สามารถทนได้ ไม่ใช่เรื่องของเขา มันเป็นเรื่องของท่านยามา ในอีกครึ่งเดือนข้างหน้า สิ่งต่างๆก็เหมือนกับที่หวุยหมอและลี่เห็นเกี่ยววิเคราะห์ เจ้าหน้าที่เก่าของรีดวามลาออกทีละคน และลีซื่อหมินก็ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้เพื่อแทนที่กองกำลังของเขาเอง แรงนี้เหมาะสมไหม อืมพี่ชายคนที่สองที่ดี คุณแน่ใจหรือว่าคุณจะออกไปในอีกครึ่งเดือน เกือบจะเหมือนกันพี่ชายคนที่สอง มันไม่สนุกถ้าคุณไม่อยู่ในวัง ใช่พี่ชายคนที่สองไม่ได้อยู่ที่นี่จริงๆ แปลว่าฉางเลอฉางเลอ แฉนเกลียวไม่ร้องไห้ พี่ชายคนที่สองไม่ทนต่อความยากลำบาก นอกจากนี้แทนเกียวถูกต้อง โอเค โอเค พี่ชายคนที่สองแทนแก้วไม่ได้ตำหนิคุณ และพี่ชายคนที่สองเตรียมของขวัญให้คุณแล้ว